สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel ค่ะ วันนี้ลุงก็จะพามาเตรียมรถส่งมอบอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ก็เดี๋ยวรอชมนะคะ ว่าจะไปส่งที่จังหวัดไหนนะคะ หรือว่ามารับที่โชว์รูมนะคะเลิกส่งมอบวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ คันนี้ยังไม่ได้ใส่ liner นะคะ เหลือนิดเดียวเก็บงานนิดเดียวแล้วก็ล้างนะคะ ขัดเคลือบเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว cab นะคะ เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ ขยับตัวจากตัว เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล Plus เข้ามานะคะ ก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล เอส เลย เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล Plus จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ส่วน เอ็กซ์ แอล เอส จะเป็นเกียร์ หก สปีดอัตโนมัตินะคะอ่ะ ก็เลือกได้นะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ คันนี้อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ เจ็ดแสน ปลายๆนะคะ แต่ออปชั่นให้มาเต็มมากๆเลยนะคะ เราเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ multi-reflector นะคะอ่าเดี๋ยวลุงเปิดให้ดู ไฟ daytime นะคะ ก็จะเป็นจะมีมาให้เรียบร้อยเลย จะเป็นเส้นสีขาวแบบนี้เป็น แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้เราใส่ครอบเข้ามานะคะ เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนั่นเองนะคะ หรือว่าเขียนคิ้วใส่อายไลเนอร์ให้เรียบร้อยเลยนะคะอ่ะแล้วก็ด้านหน้าค่ะกระจังนะคะ ตรงนี้ก็จะตกแต่งเป็นสีเทาดำนะคะ ตัดกับสีดำด้านแบบนี้นะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า ไม่เอานะคะ แบบว่าไอ้กระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะอันนี้ก็แถมให้ลูกค้าแล้วลูกค้าไม่เอาเนาะไม่เป็นไรนะคะ โลโก้นะคะก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ ดวงใหญ่ๆนะคะ ตัว Next Gen จะโลโก้แบบนี้หมดแล้วนะคะอ่ะแล้วก็ขยับไปด้านล่างค่ะ ก็จะตกแต่งเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดนะคะ ช่องระบายความร้อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ให้มาเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนั่นเองใช้งานได้จริงๆเลยนะคะ อ่ะแล้วก็จะมีการตกแต่งเป็นแบบโครเมียมกุญแจนิดนึงก่อนนะคะ กุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบไขนะคะเราอะแต่ว่าจะเป็นรีโมทแบบไขแบบนี้นะคะ เก็บได้อ่ะแล้วก็ด้านล่างมีอะไรอีกไหม ก็จะมีกันหินดีดโคลนดีดนะคะ แล้วก็จะมีห่วงลากจูงให้นะคะ พลาสติกด้านล่างสีดำไม่แนะนำให้เอาออกนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ รถนะคะไดชาร์จเราจะอยู่สูงนะคะทำให้ลุยน้ำได้ใครที่ซื้อตัวรถนะคะอ่าฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ แนะนำนะคะ บอกได้เลยว่าลุยน้ำได้มากถึง แปดสิบอ่าเขาเรียกอะไรนะครึ่งประตูแปดสิบเซนอะเออนะคะ ประมาณครึ่งประตูนะคะ โดยที่รถไม่ได้เข้าน้ำไม่ได้เข้ารถนะคะ ไดชาร์จอยู่สูงนะคะ แล้วก็ แบตเตอรี่เหมือนกันกับตัวอื่นเลยนะคะ ถึงรถจะราคาตัวแบบจับต้องได้นะคะ เจ็ดแสน กว่าบาท แต่ว่าแบตเตอรี่เป็น เอ จี เอ็ม เหมือนกันนะคะ ฟอร์ดทุกรุ่นให้มาแบบนี้เหมือนกันนะคะ เวลาการแจ้งเคลมนะคะ ก็รับประกันอยู่ที่ห้าอ่าถ้าเป็นแบตเตอรี่นะคะ จะอยู่ที่อ่าสองปีนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์จะเป็น ห้า ปีนะคะ แสนห้ากิโลนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนอื่นๆของตัวห้องเครื่องนะคะ ก็จะ อธิบายไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวลุงพาชมคันนี้รอบคันนะคะ เดี๋ยวก็ใครที่อยากจะดูด้านในก็ไปดูคลิปนะคะ มีทำให้แล้วนะคะไป แม็กยางนะคะ จะเป็นแบบเดิมจากโรงงานเลยนะคะ จะเป็น Bridgestone นะคะ แบบนี้แล้วก็แม็กเอ่อตรงนี้จะเป็นแบบลายแบบล้ออัลลอยนะคะ แบบนี้ค่ะขนาด เดี๋ยวนะขนาดยางจะเป็น สองห้าห้าครับ เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด แบบนี้เลยนะคะ ดอกยางก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ช่วงล่างก็จะเป็น twin tube ค่ะ แล้วก็จะเป็นหน้าดิสหลัง drum นะคะปีกนกแบบอิสระ สอง ชั้น เสริมเหล็กกันโคลงนะคะ แล้วก็แก้มข้างจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ มาจากตัวรถเลยนะคะ ก็ถ้าไม่ได้ใส่แม็กก็พอดีเลยนะคะอ่ะแก้มข้างตรงนี้ก็ตกแต่งเป็นสีโครเมียมนะคะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกนะกิมมิกนะคะ ก็ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะไฟเลี้ยวค่ะ ภายในแล้ว จะเป็นเส้นสีส้มแบบนี้นะคะ ซึ่งเราให้มาเต็มเลยนะคะอ่ะ มาที่บันไดค่ะ Next Gen นี้ชอบมากนะคะ บันไดกว้างนะคะ เหยียบถนัดเท้ามากๆเลยนะคะ ใส่ส้นสูงก็เหยียบได้นะคะ อันนี้ที่เห็นนะคะ ไม่ใช่รุ่น Wildtrak นะ เป็น เอ็กซ์ แอล เอส นะ แต่ว่าลูกค้าใส่สติกเกอร์มาค่ะ ด้านท้ายก็จะใส่ Ranger แบบนี้นะคะ ที่ลุงใส่ให้ลูกค้าเพิ่มเติมไปก็จะเป็นเบ้ามือจับนะคะ กันสาดนะคะ ที่ใส่เข้ามานะคะ ฟิล์มนะคะ บานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ roll bar ค่ะ จะเป็นแบบ จี ที Outlander นะคะ แขนยาวแบบเหล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันแบบนี้นะคะปลดล็อกแล้วนะคะ เปิดได้นะคะ บี ยี่สิบ เติมได้นะคะ ดีเซลนะคะ บี เจ็ด เติมได้นะคะด้านหลังค่ะที่เรามองเห็นนะคะ ก็จะเป็นคานค่ะ หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ นี่นะคะ โช้คก็เห็นนะคะ มองเห็นอยู่นะคะ เป็นโช้คแบบไขว้นะคะ แล้วก็จุดยึดนะคะ แล้วก็แหนบค่ะ ก็จะเป็นสี่เส้นนะคะ รองรับน้ำหนักได้มากกว่าหนึ่งตันนั่นเองนะคะ แล้วก็บันไดตรงนี้ค่ะ สามารถปีนขึ้นได้เลยนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะค่ะ อ่ะ แล้วก็ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟอ่าไฟหลอดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีสีแบบนี้นะคะ ไฟเบรก อ่า นี่แล้วก็ใส่ครอบเข้ามานะคะ ก็เพิ่มความหล่อได้นิดหน่อยเนาะ แล้วแต่ชอบ ด้านท้ายอีกนิดนึงเลยค่ะ อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ เซ็นเซอร์ใส่เพิ่มมาให้นะคะ กันชนมีมาให้จากโรงงานนะคะ แต่ว่าเซ็นเซอร์ติดตั้งเพิ่มในรุ่นนี้นะคะ ไฟนะคะส่องป้ายทะเบียนมีให้เรียบร้อยนะคะ ลดอุบัติเหตุกลางค่ำกลางคืนนะคะ แล้วก็คันนี้เราติดกล้องมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในก็จะเห็นนะคะ กล้องกะระยะจอดตรงนี้ค่ะ มาอยู่ตรงอยู่ตรงโลโก้ตรงนี้เลยนะคะกะระยะจอดทำงานควบคู่กับตรงหน้าจอ สิบเอ็ด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามค่ะ แต่ liner ยังไม่ได้ใส่นะคะ แต่บอกเลยว่าลายกระบะของเรากว้างมากๆเลยนะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้มากกว่าหนึ่งตันนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปต่อข้อต่อหลังคาได้ด้วยนะคะอ่ะ ด้านในค่ะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ เก็บยังไม่ได้เก็บงานทั้งหมดนะคะ อ่ะยังเหลือใส่ liner นะคะ แล้วก็เบาะ cab เนาะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นเบาะผ้าไอ้เบาะหนังนะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มมาให้ลูกค้าค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ อ่ะเป็นสีดำเดินด้ายสีแดงนะคะ ลูกค้า request มาเนาะหน้าจอเป็นแบบเหมือนเหมือนกันค่ะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วเป็นแบบ touch screen เหมือนกันนะคะ หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะแอร์นะคะ มีให้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เสียบสองช่องนะคะสำหรับชาร์จแบตนะคะ หัวเกียร์นะคะ ก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ กล้องด้านบนค่ะ ที่ลุงติดตั้งเพิ่มมาให้นะคะ ก็จะเป็นกล้องบันทึกภาพหน้า แล้วก็กล้องหลัง กล้องหน้ากล้องหลังครบมาเลยนะกันละกันเนาะ อ่ะสังเกตดูนะคะที่อ่าคอนโซลหน้าค่ะจะมีการตกแต่งสีแบบเทาๆไปนิดนึงนะคะ ทั้งคอนโซลเลยนะคะ ก็จะเป็นสีดำเทาแบบนี้เลยนะคะ ขยับมาที่พวงมาลัยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยก็ขนาด แปด นิ้วค่ะ ก็เป็นช่องเสียบกุญแจด้านข้างด้วยนะคะ พวงมาลัยปรับได้นะสี่ระดับค่ะ ไฟหน้ายังเปิดอัตโนมัตินะคะ แต่ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ยังต้องอ่าเปิดเองนะคะไปเรียบร้อย จริงๆอ่ะทำไปหลายคันแล้วค่ะ แต่ว่าคันนี้พอดีว่าเป็นสีเทาแล้วก็ยางเดิมแม็กยางเดิมนะคะ บางคนก็อยากได้ เพราะว่าคือจริงๆแล้วอ่ะแม็กเดิมนะคะ ขอบ สิบเจ็ด อยู่แล้วนะสำหรับใครที่เอ่ออยากจะไปเปลี่ยนมีโปรพร้อมแต่งแม็กนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ ขอบ ยี่สิบ มีหมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้า แต่ว่าอยากแนะนำอันนี้มากๆเลย เพราะว่าเวลาเปลี่ยนแม็กไปแล้วนะคะ การรับประกันก็หมดเช่นกันนะคะ มีรับประกันเพิ่มเติมให้จากการตกแต่งหรือว่าการเพิ่มเติมเข้าไปแค่หนึ่งปีนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้แม็กเดิมแบบนี้นะคะ แม็กเดิมยางเดิมนะคะ ห้า ปีแสนห้ากิโลนะคะ พร้อมๆกับตัวรถเลยนะคะ ยกเว้นนะคะที่มันสึกหรอหรือว่ามันเกิดจากการใช้งานนะคะ เวลาเราแจ้งเคลมประกันก็เคลมได้หมดเหมือนกันเลยนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ รับประกันตัวรถนะคะ ห้า ปีแสนห้ากิโลนะคะ สองพัน กิโลแรกแนะนำให้รีบเอาเข้าศูนย์บริการเลยนะคะ ถ้ามีอัปเดตนะคะ หรือว่ามีจดหมายจากทางฟอร์ดนะคะ ให้ติดต่อเซลล์นะคะ หรือว่าศูนย์บริการที่ใกล้บ้านนะคะอ่ะง่ายๆเลยนะคะ เข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ คูปองฟรีนะทั้งหมดนะคะ สิบเอ็ด ใบนะคะ เช็คค่าค่าแรงฟรีนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็ถ้าสมมติลูกค้าไม่สะดวกนะคะ ก็อันนี้พูดเรื่องศูนย์บริการนิดนึงนะคะ จะขอแนะนำศูนย์นะคะ ศูนย์ฟอร์ดพระประแดงนะคะ ก็จะเป็นศูนย์ที่ซ่อมสีตัวถังครบวงจรเลยเหมือนกันนะคะ สามารถจองนะคะ ผ่านฟอร์ดพาร์ทโทรเข้าเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ หรือว่าแจ้งเซลล์ได้เลยนะคะ ก็จะมีรถสำรองใช้หรือนะคะ หรือว่า loaner car นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกขับมาหรือขับมาไม่ได้แล้วจริงๆนะคะ ก็ให้โทรมานะคะ เดี๋ยวจะให้รถสไลด์ไปรับนะคะ แล้วก็มีรถใช้ระหว่างซ่อมที่ลุงบอกไปนะคะ มีกำหนดระยะเวลานะคะ แล้วก็จะมีช่วงเขาเรียกอะไรนะ อาจจะดูก่อนว่าใช้เวลานานไหมรถที่เรามีอ่ะพอไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็รับลูกค้าจากที่แบบเขาเรียกอะไรนะแบบทุกอย่างเลยนะคะ รับเคลมนะคะ รับเช็คระยะทุกอย่างเลยนะคะ ก็ขายดิบขายดีกันมากฟอร์ดช่วงนี้นะคะ ยังไงลุงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะ